It's never where I'm from, but always where I'm going. And yes, the flow so cold, you would've thought it was snowing. And so I gotta move up, cause this voice needs hearing. So I'ma pack my car, my higher power is steering. Hey, Cali. Heard a lot about you. From Long Beach. All the way to the valley.
อันนี้เป็นแข่งกับ
When I pull up to you,
จิมมี่ไว้บ้างนะครับ
ถูกต้องครับ ผม
I guess I already.
โอ้โห
ห้าคู่สุดท้ายนะครับผม
แหมถ้าผมไม่ติดภาคนะผมบอกตรงเลยผม ผมอยากจะลงด้วยเหลือเกินน่ะนะ
ลงไปตบเขา
ใช่ครับลงไปตั้งลูกให้เขา
<laughs> ใช่
โอ้ เอ้ยโตโต้ระวังทีวี เอาครับไปครับ โอกาสของคุณลุงนะครับจิมมี่
ครับดำก็ต่อแดงปากรูครับ นี่ตั้งกินดำสวยๆ
แต่คุณลุงจิมมี่น่าจะแทงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ ไม่ไม่แบ่งใครแทงอ่ะแน่นอนนะแต่ จริงจังอยู่แล้ว โอ้ต้องบอกว่าตอนสมัยแกแหมลุงลุงนี้นะ
ถอยมากินดำเลยตรงนี้โหลุงลุงนี่แม่นแม่นมาก
โอ้โห ขวัญใจผมอะผมพูดจริงๆด้วยสไตล์ด้วยอะไรด้วย
ใช่ แกเป็นคนออกคิวที่แบบจดสกรูนะ
อ่ะใช่ครับ
สกรูได้แบบสะใจมาก
ใช่ฮะ
มุมซ้ายมีรูไหมน่าจะมีนะครับ ขาว
อือหือ
เป็นครูพอดีพอดีเลย เห็นมุมมีไหมลูกนี้ ไม่น่าจะมี
ลูกนี้น่าน่าจะตั้งใจมากินหลุมกลางนะฮะแต่แต่เบาไปหน่อย
ใช่ใช่เบาไป กินดำหลุมเดียวกันครับ โอ้โห เสา หนาไปนิด
เอ่อรอบหน้านะครับถ้ามีนักสนุกเกอร์โปร มาอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามข่าวสารไว้นะครับที่ เอส วัน Signature Snooker Club นะครับ ก็จะได้ทราบว่า ครั้งหน้า นักสนุกเกอร์ขวัญใจคนไหนจะมา อ่าไม่แน่นะรอนนี่อาจจะมาใช่ฮะ
ไม่แน่รอนนี่อาจจะมาได้ไม่แน่นะครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับ
อ่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้ลงชื่อทัน
ใช่
อ่าจะได้ลงชื่อทัน
รอนนี่มาผมลงคนแรกเลย
<laughs> แหมลูกนี้แรงไปนิดนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาครับจดไซส์นิดนิด
สีน้ำเงินนะครับลูกนี้สองเข่ง พอดีเลย ไม่รู้ว่าเอ๊ะห้องชมพูมีมีไหม มี
น่าจะมีหลุม
มีก็เดินหน้าไม่ธรรมดานะครับ
เช็ดเลยฮะลูกนี้
โอ้โหสุดยอดครับ
ยังมีของอยู่ครับยังมีของอยู่ ไปลูกนี้จัดไปครับ อือหือ
เนียนเลยลูกนี้
แล้วแกแทงเต็มฝีมือนะ
ใช่
แกแบบโอ้โหแกแกเน้นนะเนี่ย
ใจตั้งใจ
ใช่แกเน้นนะเนี่ย เดินทิ่มเดินทิ่มอย่างเดียว ขาวม้วนไหมลูกนี้โชว์หน่อยไหม นั่นน่ะ
อื้อหือ
ลูกเก่งกันเลยนะฮะลูกนี้ จากถ้าดูแบบเอ่อช็อต top สิบเนี่ยอดีตอดีตเนี่ยโอ้โหแกเก่งมากลูกพวกนี้
เอาครับตรงนี้ โอ้โห ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่
โบ๊ะหายใช่ครับ
ไม่มีหลุดนะลูกนี้ ยังไม่ได้แต้มเลยครับจิมมี่ไวท์แทงคนเดียวเลย
<laughs> โอ้แกเน้นนะแกจริงจังมากฮะ
ใช่ใช่ สักลูกก็ยังดี
รายการที่ผ่านมาเออคุณลุงจิมมี่ไวท์นี่ก็ลงแข่งขันรายการ senior นี่ก็เข้ารอบลึกเหมือนกันนะครับ
ครับ
เข้ารอบลึกเหมือนกันผมไม่มั่นใจว่า แหมเกือบยกมือไม่ทันนั้นนะเมื่อกี้ ไม่ไม่
เข้ารอบเข้ารอบชิงครับ
ใช่ใช่ไหมใช่ไหมเข้ารอบชิงใช่ไหม
แพ้แพ้แพ้ลีวอลเกอร์ถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าใช่
น่าจะแพ้ลีวอลเกอร์
เฮ้ยคุณลุง โอ้โห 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 จะไม่ให้ชอบได้ยังไงเออ
<laughs> แต่งสไตล์เร้าใจคนดูนะครับผม
ใช่
ดูชอบ
จริงๆนะถ้าผมว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโอกาสดีๆมากนะเพราะว่าโอ้โหถ้าไม่ใช่แข่งขันน่ะแล้วไม่ใช่แข่งขันธรรมดาด้วยนะแข่งขัน ranking ไทยยังไม่มีโอกาสได้แทงนะ
ใช่ครับ
ต้องต้องไป ต้องไป turn pro นะถึงจะเจอกัน
ใช่
อืมไปครับ โชว์ความสมบูรณ์หน่อย นั่นน่ะ อืม
เอาครับวนครับตรงนี้
จัดไปครับลูกเก่งอีกหนึ่งลูกครับ
สามชิ่งสี่ชิ่งก็ว่าไป เบาแล้ว จับ
<laughs> โอ้เอา เอาสักลูก โอ้
ไม่
ยเอา
ตั้งใหม่ตั้งใหม่อีกทีอีกที
เอาอีกสักทีวะ
เออ
โอเค แหม
Hey, Cali, Long Beach, I need valet, in and out, yeah.